สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ Natalie ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมเพื่อนที่ city อีกที่หนึ่งนะ ดูสิข้างหลังนี่คืออะไร โอ้โห มะเขือพวงที่อเมริกา มัน Amazing นะเนี่ย หากินยากนะเนี่ย หาคนปลูกก็ยากดูนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันไหนมันอยู่ข้างนอกบ้านเรามาขโมยเก็บกันดีกว่า โอเคนะเพื่อนๆ Amazing ค่ะ โอเค เพื่อนๆ วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะ พอดีเราได้ของไปทำบุญกันนะ มีเพื่อนเขาอยากจะร่วมบุญกับ Natalie ด้วย เขาก็เลยทำสาคูน่าจะต้องอร่อยแน่ เพราะเราเป็นแฟนมาแต่ก่อนแล้ว แต่วันนี้เราโชคดีมากเลยนะ เราได้ สาคูไส้หมูมาทำบุญด้วยกันนะ นี่ เพื่อนเราบอกว่าไม่อยากจะโชว์หน้า แต่โชว์หน้าบ้านก่อนละกัน โอ้โหปลื้มมากเลยนี่ ไอ้มะเขือพวงนี่นะฮะ
ทั้งสามต้นเนี่ย
อนุโมทนาบุญด้วยนะแอน
จ้าสาธุค่ะ
จ้า สาธุเดี๋ยว
จบละจบละสาธุ
จ้าจ้าจบแล้วนะ โอเคจ้า
พุทธปัญญาที่อาตมาไม่ได้เชื้อเชิญ ไม่ได้มีพระเครื่องล่อมาไม่ได้มีตะกรุดเนี่ย เราถือว่าเรามีธรรมะเรามีบุญร่วมกัน เพราะฉะนั้นอย่างกรณีชวนไปแล้วเขาด่าอย่าไปแตะเด็ดขาด เพราะวันนี้พระอาจารย์ถือว่ามาหรือไม่มาอาตมารอพวกดอกบัวบานทั้งนั้น คือไม่ไปฉีกเขาไม่มาก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าทำยังไงคนที่มาเนี่ยได้สาระทางธรรมเหมือนกัน เพราะที่อาตมาทำทุกอย่างด้านธรรมะเพราะมันเป็นเนื้อสึก ถ้าโยมมาซองเพราะเขาด่ากลับมา9 รายนี่ซวยแล้ว ฉะนั้นเราเลิก ฉะนั้นมาวัดก็เอามาให้เองกันแล้วกันก็ออกโมทนาบัตรไว้จะขอก็ไม่มี ขายก็ไม่มีขอก็ไม่มี บังคับใครก็ไม่ได้ ฉะนั้นคนที่มาแล้วก็ถือว่ามีบุญต่อกัน เรามีบุญต่อกันอาตมาถืออย่างนั้นทุกคนที่เหยียบเข้าวัดเรามีบุญกันแล้วมากน้อยอีกเรื่องหนึ่ง เคยทำบุญตักบาตรกันคนละกี่ช้อนก็อีกเรื่องหนึ่ง ตรงนั้นสึก ถ้าโยมมาซองเพราะเขาด่ากลับมา9 รายนี่ซวยแล้ว ฉะนั้นเราเลิก ฉะนั้นมาวัดก็เอามาให้เองกันแล้วกันก็ออกโมทนาบัตรไว้จะขอก็ไม่มี ขายก็ไม่มีขอก็ไม่มี บังคับใครก็ไม่ได้ ฉะนั้นคนที่มาแล้วก็ถือว่ามีบุญต่อกัน เรามีบุญต่อกันอาตมาถืออย่างนั้นทุกคนที่เหยียบเข้าวัดเรามีบุญกันแล้วมากน้อยอีกเรื่องหนึ่ง เคยทำบุญตักบาตรกันคนละกี่ช้อนก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ตรงนั้น
บางครั้งเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าปุบปับมีคนมาบอกบุญเราแล้วเราทำทันทีเนี่ยค่ะอานิสงส์ เราจะได้อานิสงส์อะไรคะ
อานิสงส์ก็ดูทำทันทีปุ๊บได้ไม่ได้มันดูที่ก่อนให้เป็นสุข กำลังให้เป็นสุขให้แล้วเป็นสุขได้หมด รอเป็นเดือนถ้าเรารู้เป็นเดือนมันก็สุขเยอะกว่า แต่ว่าถ้าปุ๊บปั๊บก็สุขนิดหนึ่ง เอายกตัวอย่างโยมเตรียมว่า1อาทิตย์จะมาวัด เตรียมตัวมามันก็กี่สุขละมากี่หน่วยกิต จะไปวัดปุ๊บพอคิดปั๊บสุขวาบสุขวาบสุขวาบเนี่ยมันก็กี่สุขมันสุขยาวกว่า แต่ถ้าพวกคว้าขึ้นรถมันก็สุขเหมือนกันแต่ได้นิดหนึ่ง มันก็เป็นของแท้นะเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ในใจใช่ไหมหลายคนอีก7วันจะไปเอาเตรียมผลไม้เตรียมโน้นเตรียมนี้นั่งยิ้มก่อนจะไปมันก็มีบุญมาตลอดทางมาแล้วก็มีความสุข อันนั้นก็ถือว่าสุขหลายรอบ แต่ถ้าพวกคว้าปุ๊บเอาไปก็สุขเหมือนกันก็สุขตรงนั้นนะ แต่ก็จากพอยนั้นไปจะตลอดไป แต่สุขนั้นก็อยู่ยาวเหมือนกัน แม้ไปปุ๊บปั๊บแต่รู้สึกว่าเป็นสุขตลอดมันก็ได้ยาวไปจากพอยนั้นไปจนตาย
สาธุค่ะ
นี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนที่เคยร่วมการงานทั้งหลายขอจงได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ทานข้าวกันเพื่อนๆวันนี้นะของอร่อยค่ะมาทำบุญที่วัดแล้วก็ได้ทานของอร่อยก็เลยคิดถึงเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอันนี้นะสาคูไส้หมู เพื่อนเขาฝากมาทำบุญด้วยกันแล้วก็ได้บุญด้วยกันอนุโมทนาบุญกับน้องแอนด้วยนะได้บุญมากเลยแล้วก็ เขาทำสาคูไส้หมูอร่อยมากอร่อยสุดๆ นี่เพื่อนๆสาคูไส้หมูนะอร่อยมากอร่อยสุดๆ อร่อยมากๆน้องแอนได้บุญเยอะจริงๆได้บุญกับพระที่ทำของอร่อยมาให้พระได้ฉัน ได้บุญกับเพื่อนๆที่ได้ทานของอร่อยคนที่มาทำบุญที่วัดแล้วเขาก็ได้ทานด้วย อร่อยมากน้องแอนขอบคุณมากเลยนะได้บุญด้วยกันนะ เพื่อนๆ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ วันนี้เราก็มาทำบุญกันเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้บุญกุศลจงส่งไป ถึง ผู้ที่ได้ติดตาม Natalie ในคลิปนี้นะ ได้ดูกันมาได้ติดตามกันมา เพื่อนๆที่อยู่รอบข้างรอบตัวนะ คนรู้จักทุกคนญาติพี่น้องทุกคน ก็ขอเอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ญาติพี่น้องทุกคนนะ มารับบุญด้วยกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วกดคอมเมนต์สาธุมาด้วยกันนะ จะได้บุญไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ โอเคนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Natalie นะ แล้วพบกันคลิปหน้าใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย